สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะวันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 28 ธันวาคม ปี 2024 นะคะ เทปนี้จะเป็นเทปต่อเนื่องจากเทปของเมื่อวานนะคะ ที่เราเพิ่งจะลงไป สาเหตุก็มาจากเมื่อเราลงเทปไปแล้วเนี่ยเพื่อนสนิทที่อยู่ที่เมืองไทยเนี่ยก็ได้ดูเขาก็มีคอมเมนต์มานะคะเขาบอกว่าอยากจะให้พูดเรื่องเรื่องหนึ่งที่มันเป็นวิกฤตของสังคมไทยที่เราจะต้องเจอแน่นอนในอีก 20 ปีข้างหน้าในฐานะที่เขาเป็นครู และตัวเราเองก็เป็นครูด้วยเหมือนกันนะคะ อยากจะให้พูดเรื่องนี้ วันนี้เราเลยจั่วหัวข้อเอาไว้ว่าวิบากกรรม Youtuber ค่ะ เอานรกแลกกับยอด like ยอดแชร์ จริงๆแล้วมันก็มาจากกรณีของน้องแบงค์นะคะ ซึ่งตอนนี้เป็นข่าวที่โด่งดังมากเลยก็คือน้องแบงค์คนนี้เป็นเด็กพิเศษ ก็หมายความว่าเขาอาจจะไม่ปกติแบบ 100% ทั้งหมดนะคะ แต่ว่าเขาเป็นเด็กดีค่ะ ก็คือว่าเขารับจ้างพวก Youtuber เนี่ยทำคอนเทนต์เพื่อนำเงินเนี่ยไปเลี้ยงคุณยายนะคะ แต่ว่าคอนเทนต์ที่เขาไปรับจ้างทำเนี่ยท่านผู้ชมมันเป็นคอนเทนต์ขยะท่านผู้ชม คอนเทนต์ขยะยังไงก็หมายถึงว่าเป็นคอนเทนต์ที่เขาให้น้องแบงค์ก็คือผู้เสียชีวิตเนี่ยนะคะ ไปอมขี้หมาอย่างเงี้ย แล้วก็มีคอนเทนต์ที่กระโดดถีบหน้าน้องเลยนะ มีให้กินเจลหล่อลื่นทั้งขวด มีให้จับแก้ผ้าถ่ายคลิป มีเอาแตงโมหม่งใส่หัวน้องนะคะ แล้วก็เอาแตงโมมาขยี้หน้า จุดประทัดอัดใส่รถให้น้องนั่งข้างในรถนะคะ เอาไฟจุดใส่หัวน้อง กระโดดถีบข้างหลัง ชกต่อยแรงๆ มีฟันศอกฟันเข่าใส่น้องด้วย อ้วกใส่หัวน้องนะคะ ฉี่ใส่ขวดแล้วก็ให้น้องดื่ม รวมไปถึงอันสุดท้ายที่ทำให้น้องเสียชีวิตแล้วเป็นข่าวขึ้นมา ก็คือการที่ให้น้องกินเหล้าแบบเพียวๆ ในปริมาณที่สูงทำให้มีแอลกอฮอล์อยู่ในเลือดในปริมาณที่สูงทำให้สุดท้ายแล้วเนี่ยน้องเสียชีวิตค่ะท่านผู้ชม แล้วมันก็เลยเป็นข่าวขึ้นมา แต่ว่าเหตุการณ์ที่ทำคลิปแบบนี้มันเกิดขึ้นมา 2-3 ปีแล้ว มันเป็นเรื่องที่น่าตกใจว่าสังคมไทยเกิดอะไรขึ้น เพราะว่าทำแบบนี้มาตั้งนานแล้ว แต่ว่าไม่มีใครจับ หรือว่ามันไม่มีการร้องเรียน หรือว่ามันไม่มีการป้องกันใดๆ จนกระทั่งเกิดเหตุที่น่าสลดใจแบบที่มันเกิดขึ้นนะ เราก็ได้มีการคุยกับเพื่อนเมื่อวานนี้นะคะ ซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็ได้แชร์ความรู้สึกให้ฟังว่ามันเกิดขึ้นอะไรกับสังคมที่มันเลวร้ายขึ้นทุกวัน แล้วเพื่อนก็บอกเราว่าแกเชื่อไหมว่า ในอีก 20 ปีข้างหน้าพวกเราจะต้องอยู่กันอย่างอดทนมากขึ้น เพราะคนเหล่านี้หรือว่าเยาวชนเหล่านี้จะต้องเติบโตขึ้นมา แล้วก็จะมีการเลียนแบบคลิปพวกนี้ โดยที่น้องๆที่ทำคลิปเลียนแบบก็แยกไม่ออกว่ามันเป็นคลิปจริง หรือว่ามันเป็นคลิปปลอม เขาคิดว่ามันเท่เขาก็จะทำตาม แล้วเด็กเหล่านี้ที่ทำตามมันมีความรุนแรงมากขึ้น แล้วเขาก็จะโตมาในสังคมที่พวกเราจะต้องอยู่กับเขาด้วย ซึ่งเพื่อนสนิทเราคนนี้นะคะเขาเป็นคนที่เราเคยเล่าให้ท่านผู้ชมฟังหลายครั้งแล้วว่าเขาเป็นคนที่เรียนหนังสือเก่งมากชนิดที่หาตัวจับยากมากนะคะถ้าพูดถึงความเก่งเพื่อนเราเก่งกว่าเราหลายขุมหลายเท่ามากทีนี้หลังจากเรียนจบที่สหรัฐอเมริกาเนี่ยเขาก็มี passion ค่ะอยากที่จะไปเป็นครูเพราะเขารู้ว่าเขาเป็นคนที่เก่งเขาก็อยากจะเอาความรู้ของเขาเนี่ยไปสอนหนังสือให้กับเด็กไทยนะคะซึ่งปีแรกที่เขาไปเนี่ยเขาไปสอนหนังสือที่โรงเรียนในชุมชนแออัดแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครพอสอนได้1ปีนะคะเขาก็ย้ายไปสอนที่เขตปริมณฑลค่ะซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพประมาณสัก2ชั่วโมงขับรถนะคะพอปีที่3เขาก็ย้ายไปอยู่ในเขตธุรกันดารค่ะอยู่ใกล้กับชายแดนเลยทีเดียวนะคะเพื่อเขาอยากจะรู้ว่าทั้งในกรุงเทพปริมณฑลและชายแดนนั้นมันมีความเหมือนกับความต่างกันยังไงแล้วสิ่งที่เขาแชร์มาก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจแล้วก็น่าคิดอย่างมากเลยทีเดียว เราคุยกันกับเพื่อนตอนแรกเราก็พูดขึ้นมาว่าเฮ้ยมันเกิดขึ้นอะไรกับสังคมไทยในตอนนี้ที่มันเกิดขึ้นหมายถึงว่าทำไมมันถึงได้มีคลิปมันมีวิดีโอแบบนี้จริงๆแล้วเราต้องย้อนกลับไปอย่างที่คลิปเมื่อวานที่เราพูดว่าสังคมไทยพวกเราเนี่ยเราอยู่กันด้วยอารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลเพราะเราโตมากับละครไทยที่เราชอบเสพกันในลักษณะของความรุนแรงให้สังเกตว่าละครไทยถ้าเป็นละครที่มีการตบตีน้ำเน่าประเภทผัวแย่งเมียเมียน้อยเมียหลวงชิงรักหักสวาทพวกนี้จะเรตติ้งดีถูกปะคะเราอยู่กันด้วยความดราม่าด้วยการใช้อารมณ์และความรู้สึกแบบนั้นเป็นความเคยชินท่านผู้ชมทีนี้พอมันมียุคมือถือเข้ามาอยู่ใกล้มือทุกคนก็สามารถที่จะสร้างคลิปสร้างละครเองได้เป็นผู้กำกับละครเองได้โดยที่จะเป็นละครสั้นละครยาวอันนี้ก็แล้วแต่ถูกไหมคะเหมือนเรานั่งทำ YouTube อย่างเงี้ยมันก็เป็นช่องของเราเองซึ่งเราไม่จำเป็นจะต้องให้ใครมากำกับเราอยากจะทำอะไรเราอยากจะพูดอะไรเราก็ทำของเราได้เลยทีนี้มือถือเนี่ยมันเข้าถึงทุกคน พอมันจะมีการสร้างคลิปหรือสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเนี่ยคนที่เขาจะเป็น YouTube คนที่เขาจะสร้างคอนเทนต์ขึ้นมาเขาอยากจะได้เงินได้ทองเขาก็ต้องคิดว่าคอนเทนต์ของฉันจะเป็นคอนเทนต์อะไรที่มันจะต้องมีความแปลกมีความแหวกแนวมีความที่มันต้องไม่เหมือนใครมีความที่มันต้องรู้สึกเถื่อนรู้สึกถ่อยหรือบางครั้งต้องพูดคำหยาบเพราะมันจะได้ไม่เหมือนคนอื่นแล้วมันจะได้เรียกแขกเรียกยอดไลค์ยอดแชร์ได้ท่านผู้ชมคิดดูว่า คลิปอันนึงนะคะของน้องแบงค์ ที่เมื่อวานนี้เราแคปมาจากหน้าจอของโหนกระแสนี่คือน้องแบงค์ผู้เสียชีวิตนะคะอันนี้คือนายเบิร์ตที่กระโดดถีบหน้าน้องเรียกว่าหน้าหงายออกไปเลยนะท่านผู้ชมคลิปนี้มีคนกดไลค์ถึง 1,452 คนท่านผู้ชมอันนี้ตัวเลขอาจจะไม่ชัดแต่ว่ามันน่าแปลกใจไหมว่าเราได้เห็นคนเนี่ยกระโดดถีบหน้ากันแล้วมันมีคนกดไลค์เป็นแสนท่านผู้ชมสิ่งหนึ่งที่เราวิเคราะห์ก็คือคนดูเนี่ยมันเป็นคนดูประเภทไหนแต่บางครั้งคนดูเองเนี่ยมันก็อาจจะแยกไม่ออกก็ได้ว่าอันนี้มันเป็นจริงหรือว่ามันเป็นคอนเทนต์หรือว่ามันมีการเตรียมกันมาก่อนถูกป่ะเพราะบางคนถ้าคนดูเข้าไปดูด้วยความไม่แน่ใจว่ามันอาจจะเป็นคอนเทนต์ก็ได้เพราะอาจจะมีการเตรียมกันมาก่อนมีการซักซ้อมกันมาก่อนเหมือนอย่างละครเนี้ย นางร้ายไปตบนางเอกเขาก็ซ้อมกันหลายทีกว่าจะตบกันนะคะแต่เขาก็ไม่ได้ตบกันจริงๆมีการหลบฉากอะไรประมาณนี้คนดูบางทีมันก็แยกไม่ออกท่านผู้ชมซึ่งตอนนี้มันกลายเป็นปัญหาหนักเลยว่าเด็กๆไม่สามารถที่จะมีวิจารณญาณคำว่าวิจารณญาณก็คือมีปัญญาในการไตร่ตรองการพิจารณาสิ่งที่รับรู้สิ่งที่เห็นว่ามันจริงหรือไม่จริงเพราะมันเหมือนกับละคร ในคอนเทนต์บางคอนเทนต์มันคล้ายละครมันก็เลยดูไม่ออกว่าอันนี้มันเป็นเรื่องจริงหรือมันเป็นเรื่องที่ไม่จริงแล้วมันก็ปล่อยปละละเลยแบบนี้มาเป็นเวลา2ปีกว่าแล้วที่น้องโดนแบบนี้มาจนกระทั่งน้องต้องเสียชีวิตไปแล้วมันก็มีข่าวขึ้นมาท่านผู้ชม สิ่งหนึ่งที่เราคุยกับเพื่อน ก็คือว่า เด็กสมัยนี้มันแยกพอมันแยกไม่ออกเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็เลยจะทำตามเพราะมันก็อยากจะเด่นอยากจะดังอยากจะได้ยอดไลค์ยอดแชร์ด้วยเหมือนกันถูกป่ะคะ ดังนั้นเพื่อนก็เลยบอกว่าอีก20ปีข้างหน้าพวกเราทุกคนต้องอยู่กันด้วยความอดทนเพราะเด็กพวกนี้ถ้ามันไม่ได้รับการแก้ไขมันก็จะโตมาเป็นผู้ใหญ่ที่ไม่มีวิจารณญาณสิ่งที่เพื่อนเล่าให้ฟังก็คือเขาตกใจมากหลังจากที่เขาไปสอนหนังสือ3โรงเรียนใน3จังหวัดนะคะใน3พื้นที่เขาค้นพบว่าทั้ง3โรงเรียนเด็กเดี๋ยวนี้ไม่ได้อ่านหนังสือแล้วท่านผู้ชมโดยเฉพาะอย่างยิ่งหนังสืออ่านนอกเวลาที่พวกเราได้อ่านกันในสมัยตั้งตัวเราเนี่ยได้อ่านหนังสืออ่านนอกเวลาตั้งแต่สมัยประถมเนี่ยเราจะมีหนังสืออ่านนอกเวลาของเรานะคะก็คือนิทานอีสปถูกปะคะจะมีนิทานอีสปเป็นแบบเป็นซีรีส์ให้เราได้อ่าน พอขึ้นมัธยมเนี่ยก็จะมีหนังสืออ่านนอกเวลาเราจำได้ก็จะมีเรื่องปุลากงแต่งโดยคุณโสภาคสุวรรณนะคะซึ่งเป็นคนแต่งคนเดียวกันกับสายโลหิตแล้วก็ยาติกาแล้วก็ฟ้าจรดทรายเรื่องปุลากงเนี่ยเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นายตำรวจนะคะที่ไปทำงานที่3จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้ว ในสมัยตอนนั้นมันก็มีเขาเรียกว่ามันมีผู้ก่อการร้ายมันมีความ ไม่สงบอยู่ตรงนั้นแต่มันก็มีเรื่องของความรักบ้านรักเมืองมันมีเรื่องของการที่เราพยายามที่จะไปพัฒนาพื้นที่ตรงนั้น แล้วก็จะมีอยู่กับกงอยู่กับกงนี่น่าจะเป็นหยกบูรพาเป็นคนแต่งนะคะเป็นชีวิตของเด็กคนหนึ่งที่โตมากับกงแล้วก็โตมากับคำสอนของกงต่อมาจะเป็น ข้างหลังภาพข้างหลังภาพนี่ศรีบูรพาเป็นคนแต่งเป็นนวนิยายรักคลาสสิกนะคะที่ เรายังจำได้ว่านางเอกพูดว่า ฉันตายโดยปราศจากคนที่รักฉันแต่ฉันก็ยังอิ่มใจที่ฉันมีคนที่ฉันรักซึ่งนางเอกของเรื่องก็คือหม่อมราชวงศ์กีรติเธอพูดไว้ก่อนที่เธอจะเสียชีวิตจากโรคมะเร็งใช่ไหมคะอันนี้เป็นนิยายรักคลาสสิกที่เป็นความรักที่ แม้ว่าจะเป็นความรักต่อกันแต่จะไม่ข้ามผ่านม่านประเพณีก็คือไม่ข้ามผ่านศีลธรรมนะคะเป็นความรักที่ไม่ยอมผิดศีลนะคะ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องอะไรอีกอะลูกอีสานของคำพูนบุญทวีนะอันนี้จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับชีวิตของเด็กอีสานที่โตมาในลักษณะของภูมิภาคที่เป็นแบบอีสานอีสานเลยนะคะก็จะได้เรียนรู้ตรงนั้นรวมไปถึงเรื่องน้ำพุน้ำพุจะเป็นของคุณสุวรรณีสุคนธาเป็นเรื่องเกี่ยวกับการที่เราเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดแล้วทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเป็นชีวิตที่ไม่ดีนะคะแล้วมันก็จะมีหนังสืออ่านนอกเวลาชนิดที่เป็นการแปลหนังสือแปลเป็นหนังสือภาษาอังกฤษก็จะเป็นเรื่องแมงมุมเพื่อนรักถ้าเราจำไม่ผิดแล้วก็บ้านเล็กในป่าใหญ่แล้วก็จะมีของแอนแฟรงค์มีหลายๆเรื่องที่เราได้อ่านนะท่านผู้ชมซึ่งเพื่อนบอกว่าในปัจจุบันนี้น้องๆทั้ง3โรงเรียนที่เพื่อนไปสอนไม่ได้อ่านหนังสืออ่านนอกเวลาเลยแล้วเพื่อนบอกแกฉันตลกมาก ฉันไปถามเด็กในห้องนะว่าอีเหนาเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย แกเชื่อไหมว่าเด็กส่วนใหญ่มันตอบว่าอีเหนาเป็นผู้หญิงเว้ยฉันก็ไม่โทษมันหรอกนะเพราะว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยมันไม่รู้จักอีเหนาเพราะมันไม่เคยได้อ่านจริงๆแล้วอีเหนาเป็นผู้ชายนะและเป็นผู้ชายเจ้าชู้มากแต่ว่าสมัยเด็กๆพวกเราจะชอบเรื่องอีเหนากันเพราะว่าเมียของอีเหนาแต่ละคนเนี่ยเขาจะชื่อเพราะๆจะชื่อบุษบาจินตรา มายารัศมี จะมีชื่ออะไรอีกอรสานารีแล้วก็ สุหยันปาตี เราจำไม่ผิดนะเราจำไม่ได้แล้วประมาณนี้แล้วเราก็จะมีการเล่นละครเวทีเป็นใครเป็นใครเป็นใครเราก็จะทำให้เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องที่เราได้อ่านด้วยแต่ว่าปัจจุบันนี้น้องๆมันไม่ได้มีแบบนั้นแล้วท่านผู้ชม แล้วที่น่าเศร้าใจไปกว่านั้นก็คือเด็กยุคใหม่เนี่ยเขาไม่เรียนประวัติศาสตร์คือเขาไม่ชอบเขามีความรู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากเรียนมันน่าเบื่อมันน่ารำคาญมันจะไม่เหมือนเราตัวเราเองเนี่ยเราเป็นคนชอบประวัติศาสตร์เราเป็นคนชอบไปเที่ยววัดเพราะว่าในวัยเด็กอย่างเราที่มันไม่มีสตางค์เนี่ยสิ่งที่มันทำได้ก็คืออย่างที่เราเล่าไปในเทปที่แล้วก็คือการนั่งรถเมล์ไปเรื่อยๆแล้วก็ผ่านโบราณสถานผ่านวัดต่างๆเราก็จะเข้าไปดูตามวัด สถานที่ไม่ว่าจะเป็นวัดพระแก้ววัดโพวัดพระเชตุพนแถวๆนั้นน่ะแล้วก็เดินหาของกินไปตามตรอกซอกซอยซึ่งมันก็จะมีของกินอร่อยๆแล้วมันก็จะทิ้งร่องรอยอารยธรรมของแต่ละตอกซอกซอยเอาไว้ให้เราได้รู้ได้เห็นโดยเฉพาะในส่วนของเขตพระนครเนี่ยท่านผู้ชม รวมไปถึงว่าสมัยก่อนที่เราเล่าให้ฟังตั้งแต่เทปที่แล้วก็คือการนั่งทอดอารมณ์ บนรถเมล์เนี่ยนะคะทำให้เราไม่ต้องคิดอะไรเยอะหรือบางทีเราก็นั่งรถไฟนะเราเคยนั่งรถไฟจากกรุงเทพไปหัวหินอะไรพวกนี้ ก็ดูแบบเส้นทางไปเรื่อยๆมันก็จะทอดอารมณ์มันก็จะได้เห็นชีวิตคนไปเรื่อยแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยมันไม่มีอย่างนั้นแล้วเพราะทุกคนลงที่โทรศัพท์หมดเราก็จะไม่เห็นไม่มีใครเห็นว่าใครนั่งทำอะไรเพราะทุกคนสนใจกับโทรศัพท์เพื่อนบอกว่าวิชาประวัติศาสตร์เนี่ยเพื่อนพยายามจะสอนนะแต่ว่ามันมีวันหนึ่งอ่ะเพื่อนตกใจมากเพราะว่าให้โจทย์กับเด็กไปนะคะเป็นโจทย์ที่ถามว่า ประวัติศาสตร์ให้เขียนประวัติศาสตร์ในยุคสุโขทัยที่เรารู้ว่ามันมีเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างนะคะใครรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับสุโขทัยบ้างก็ลองเขียนมาดูมันก็บอกว่าเฮ้ยแกรู้ว่าเด็กมากกว่าครึ่งห้องแม่งตอบเหมือนกันหมดเหมือนกับคล้ายๆว่าไปลอกข้อสอบกันมาตอนแรกฉันก็คิดว่ามันลอกกันแต่วิธีการเขียนแม่งเหมือนกันเป๊ะแบบเป๊ะแบบทุกคำ ฉันก็เลยมาคิดได้ว่าเฮ้ย คำตอบเนี้ยมัน search มาจาก Google ป่ะวะมันก็เลยเขียนเหมือนกันลงไปใน Google ว่าประวัติศาสตร์ที่เรารู้เกี่ยวกับสุโขทัยแล้วมันก็จะขึ้นมาใน Google มันจะขึ้นมาเป็น 1 2 3 4 เรียงกันอันไหนที่แบบ top สุดเด็ก Copy อันนั้นมาเลยท่านผู้ชมกว่าครึ่งหนึ่งของห้องเด็กใช้วิธีเดียวกันคือ Search ใน Google Copy คำตอบจาก Google แล้วเข้ามาตอบสุดท้ายก็คือเด็กไม่ได้มีความรู้จริงๆเพราะไม่ได้ตั้งใจจะอ่านหรือว่าค้นคว้าในสิ่งที่ครูพยายามจะให้อ่าน นะแล้วบอกว่าเศร้าใจมากคือพอมันไม่เรียนประวัติศาสตร์เนี่ยคนที่ไม่เรียนประวัติศาสตร์ก็จะไม่รู้รากเหง้าของตัวเองของประเทศของตัวเองหรือประเทศอื่นๆเรียกว่าความรู้รอบตัวมันจะหายไปเลยนะถ้าคุณไม่ได้รู้ประวัติศาสตร์ของที่มาของประเทศนั้นๆอย่างทุกวันนี้มีใครรู้ไหมว่าทำไมอิสราเอลกับปาเลสไตน์เขาถึงทะเลาะกันเป็นร้อยร้อยปีมันก็ต้องเข้าไปดูในประวัติศาสตร์นะคะทำไมถึงมีสงคราม ฆ่าล้างเผ่าพันธุ์ในรวันดาต้องเข้าไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นระหว่างสองชนเผ่าในรวันดาเขาถึงได้ทะเลาะกันทำไมมันถึงมี Killing Field ที่เขมรถ้าพวกนี้ไม่รู้ก็คือจะไม่รู้เลยท่านผู้ชมว่ามันเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นแล้วมันเกิดอะไรขึ้นเพื่อเราบอกเป็นเรื่องที่น่าเศร้าใจมากเพราะว่าถ้าเด็กไม่เรียนประวัติศาสตร์ก็จะไม่รู้ประวัติศาสตร์ของชนชาติตัวเองที่สำคัญก็คือจะไม่รักในชาติแล้วก็ไม่หวงแหนในชาติตัวเองก็จะไปตามฝรั่งหรือจะไปอะไรก็ได้ที่เห็นว่าเขาดีแต่เราจะไม่ได้รู้สึกภาคภูมิใจหรือว่าอยากจะอนุรักษ์ในสิ่งที่เราเป็นนี่คือสิ่งที่มันน่าเศร้า แล้วสิ่งหนึ่งที่เพื่อนเราบอกว่าปัญหาที่เห็นในปัจจุบันเนี่ยเพราะว่าเขาสอนในช่วงมัธยมต้น ช่วงม.2 ม.3 ม.4 แล้วก็ม.5 ที่เขาสอนนะคะเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาที่เห็นมากที่สุดเลยตอนนี้ก็คือ น้องๆเนี่ยไม่มีความกระหายใคร่รู้ หมายความว่าสอนก็สอนไป แต่ไม่มีใครคิดจะถาม ไม่มีใครคิดที่จะค้นคว้าอะไรเพิ่มมากขึ้น ไม่คิดจะถามครูหรืออะไร ครูให้ไปค้นหาข้อมูลไปดีเบต ไม่มีใครคิดที่จะมีใจที่อยากจะเรียนหนังสือ เพื่อนพูดอย่างนี้เลยนะ อันที่สองก็คือเรื่องของระเบียบวินัยหลายๆโรงเรียนตอนนี้มันไม่มีเรื่องของการเข้าแถวตอนเช้าแล้ว ที่ประเภทจะต้องมีการเข้าแถวที่หน้าเสาธง หรือว่าจะมีการที่จะเป็นเขาเรียกว่าเป็นการพูดคุยกันก่อนที่จะเข้าห้องเรียนเนี่ยหลายๆโรงเรียนไม่มีแล้ว ดังนั้นเรื่องของระเบียบวินัย เรื่องของการต่อคิว เรื่องของการเข้าแถวเนี่ยไม่มีแล้ว แล้วก็บอกว่าหลายหลายที่ในประเทศไทยท่านผู้ชมบางคนเนี่ยจะไม่มีการเข้าคิวบางเวลาไปซื้อของเนี่ยจะไม่มีเข้าคิวแต่ใครมาแซงคิวฉันไม่ได้นะ บางคนนี่ก็คือจะเป็นอย่างนั้นเลยก็คือเรื่องของระเบียบวินัยเนี่ยเราไม่มีใครจะมาโรงเรียนกี่โมงมันจะมาก็มานะคะแล้วอีกอันนึงที่น่าตกใจก็คือเด็กๆเนี่ยมีภูมิคุ้มกันในตัวเองน้อยมากเพราะอะไรเพราะว่าใครว่าไม่ได้ เช่นถ้าครูจะว่าเนี่ยเด็กจะไปฟ้องพ่อแม่เลยว่าครูว่า สุดท้ายพ่อแม่ก็จะกลับมาหาครูแล้วก็มาด่าครูว่าว่าลูกฉันทำไม ลูกฉันเป็นคนดี นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงที่มันเกิดขึ้นในปัจจุบันนี้ เพราะถ้าเป็นสมัยเราเนี่ยถ้าครูว่าเราแล้วเราจะไม่มีทางกล้าไปเล่าให้พ่อแม่เราฟังถูกปะเพราะเราถือว่าเราเคารพครู แต่เดี๋ยวนี้มันไม่ใช่แล้ว ครูว่าเรามันไม่ชอบ มันไปฟ้องพ่อแม่ พ่อแม่ก็มาด่าครูต่อว่าอย่าไปว่าลูกเขานะคะ แล้วก็ณตอนนี้เพื่อนบอกว่าสิ่งที่มันน่าตกใจกับเด็กในยุคใหม่เนี่ยก็คือ เด็กรุ่นใหม่เขาจะไม่มีเพื่อนที่เขาสามารถที่จะหันไปพึ่งพาอาศัยได้ เพราะเพื่อนก็ไม่มีความจริงใจ ตัวเขาเองก็ไม่มีความจริงใจให้เพื่อน เพราะอะไรมันจะไม่เหมือนยุคเราที่ยุคเราเนี่ยรักกันเป็นเพื่อนตายมาตั้งแต่เกิดเขาเรียกว่าเป็นเพื่อนมาตั้งแต่เด็กนะอย่างเพื่อนเรากับเราเนี่ยรักกันมาตั้งแต่เด็กๆ ตั้งแต่สมัยมัธยม ตั้งแต่สมัยประถมพอโตขึ้นมา เราก็สนิทกันมาก มีอะไรก็จะทักทายคุยกันนะคะ มีเรื่องอะไรเราก็จะหันมาปรึกษากัน เพื่อนก็จะปรึกษาเรื่องนั้นเรื่องนี้กับตัวเรา เรามีปัญหาเราก็จะปรึกษาเพื่อน เรามีกันและกันท่านผู้ชมถึงแม้ว่าเราอยู่อเมริกาเพื่อนจะอยู่ที่เมืองไทยแต่เราเนี่ยมีกันและกันเสมอ แล้วเราก็จะมีเพื่อนอีก 2-3 คนที่เป็นแบบนี้ที่เรียกว่าเป็นเพื่อนรัก เรียกว่าเพื่อนบางคนอยู่ชลบุรีทำงานที่ชลบุรี บางคนทำงานอีกที่หนึ่งเนี้ยแต่เวลาถึงความรักความห่วงใยกันเนี้ยมันมีคนสายสัมพันธ์ของความเป็นเพื่อน แต่ว่าเด็กยุคใหม่เนี่ยเขาไม่มีเพราะอะไรรู้ป่ะ เพราะเขาไม่ไว้ใจใคร ถามว่าทำไมถึงไม่ไว้ใจใคร เพราะเวลามีปัญหาอย่างเงี้ย บางคนไปโดนเพื่อนถ่ายคลิป บางคนไปโดนเพื่อนแฉผ่านสื่อ ไอ้เรื่องโซเชียลนี่เป็นปัญหาจริงๆท่านผู้ชม เพราะว่าอย่างในยุคเราอย่างเงี้ย เวลาไม่พอใจกันมันก็อาจจะยืนด่ากัน มันก็อาจจะไปนินทากัน หรือมันอาจจะไปเขียนโต๊ะด่ากัน หรือมันอาจจะไปด่ากันในห้องน้ำไปเขียนด่าในห้องน้ำหรือไม่ก็ไปตบกันหลังโรงเรียน อันนี้คือพีคสุดแล้วนะในยุคเรา แต่ยุคนี้ใครทำอะไรให้คุณไม่พอใจ เขาจะโพสต์ลงโซเชียลมีเดียทันที ให้เป็นการประจานคุณให้คุณรู้สึกเกิดการอับอาย หรือว่ามันจะไม่มีความลับในสังคม ดังนั้นเด็กพอมันโตขึ้นมาแล้วมันก็เลยไม่กล้าที่จะ มีความสัมพันธ์ใกล้ชิดกับเพื่อน เพราะบางทีมันก็เจอเพื่อนด้วยกันเนี่ยหักหลังด้วยการใช้โซเชียลมีเดียมันจะไม่เหมือนแบบยุคที่เราเป็น ปัญหาต่อมาที่หนักที่สุดที่เด็กเจอก็คือการที่เด็กเป็นโรคซึมเศร้า เพราะว่าอารมณ์แต่ละวันของการใช้โซเชียลมีเดียเนี่ยมันสวิงไปสวิงมาอย่างที่เราบอก ถ้าเกิดคุณอยู่กับโซเชียลมีเดียทั้งวันสวิงอารมณ์มันสวิงมาก หลายคนคิดว่าการใช้โซเชียลมีเดียการดู TikTok การดูละคร การดูข่าวเป็นการผ่อนคลาย แต่จริงๆแล้วไม่ใช่ จริงๆแล้วสมองมันใช้ตลอดเวลา มันคิดตลอดเวลา อารมณ์มันถูกเหวี่ยงตลอดเวลา โดยเฉพาะอย่างยิ่งอย่างที่เราบอกก็คือ TikTok บางทีไอ้นี่เรื่องนี้ผ่านไปเอาตลกเอาผ่านไป กลายเป็นเรื่องเศร้าอีกแล้ว กลายเป็นเรื่องหดหู่ เอากลายเป็นเรื่องสนุกขึ้นมาใหม่ เอากลายเป็นเรื่องคนมาเต้น กลายเป็นเรื่องคนมาด่ากัน กลายเป็นเรื่องอะไรก็ไม่รู้ คือมันเละเทะของอารมณ์ทั้งวันตลอดทั้งวันที่มันมีการกระตุ้น พออารมณ์มันเป็นอย่างนั้นปุ๊บเนี่ย มันถูกเหวี่ยงตลอดทั้งวัน มันทำให้จิตใจของคนเนี่ยมันถูกกระทบได้ง่ายท่านผู้ชม แล้วยิ่งถ้าไม่ได้มีการฝึกจิตหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยมันถูกกระทบได้ง่ายจนกลายเป็นโรคซึมเศร้า แล้วเพื่อนเราบอกว่าเชื่อไหมว่าเด็กที่ร่าเริงที่สุดในห้อง ที่ดูเหมือนจะเป็นคนที่ร่าเริงเฮฮาที่สุดในห้อง แต่พอกลับบ้านไปเด็กพวกนี้เป็นซึมเศร้า แล้วเป็นอย่างเงี้ยเยอะมาก คือบางทีแสดงความรื่นเริงอยู่ในห้องให้เห็นว่าฉันน่ะเป็นคนดีเป็นคนแข็งแกร่งเป็นคนที่เพื่อนรัก แต่กลับถึงบ้านเด็กพวกนี้กลับไม่มีใครที่เขาจะไปคุยไปหาด้วยได้ นี่คือวิกฤตที่เพื่อนเราบอกว่ามันเกิดมากในปัจจุบัน และที่สำคัญที่สุดก็คือเด็กยุคใหม่ในปัจจุบันนี้ตกงานเยอะ เพราะว่านายจ้างเนี่ยเขาไม่อยากจ้างงาน เพราะมันมีปัญหาอยู่ 3 อย่างที่มันเกิดขึ้น อันที่ 1 ก็คือเขาไม่มีความคิดสร้างสรรค์ อย่างที่เราบอกก็คือพอมันไม่อ่านเยอะ มันก็ไม่มีความคิดสร้างสรรค์ เพราะว่ามันมีความรู้รอบตัวน้อยท่านผู้ชม พอความรู้รอบตัวน้อยมันคิดนอกกรอบไม่ได้ ทุกอย่างมันก็ต้องเป็นไปตามที่เขา copy กันมา search Google เห็นอะไรขึ้นมา มันก็คิดนอกกรอบไม่ได้ ดังนั้นนายจ้างเขาอยากจะจ้างคนที่มันมีความคิดสร้างสรรค์ มันสามารถที่จะสร้างผลงานใหม่ๆให้กับบริษัท หรือทำให้เกิดการพัฒนาให้บริษัทมันดีขึ้นได้ แต่เด็กเหล่านี้มันไม่มี อันที่สองคือเรื่องของความอดทน เด็กยุคใหม่ไม่มีคำว่าอดทน ฉันไม่อยากทำงานฉันก็ไม่ทำ ฉันไม่อยากไปฉันก็ไม่ไป ฉันพูดอะไรไม่ถูกหูฉันไม่ถูกใจฉันแกผิดฉันไม่ผิดนะ เขาจะไม่มีความอดทน และสุดท้ายคือไม่มี communication คือการไม่รู้จักการสื่อสาร เพราะที่ผ่านมาเขาไม่ค่อยสื่อสารกับคนอื่น เขานั่งเล่นอยู่กับโทรศัพท์ บางครั้งเขาเข้ากับคนไม่ได้ หรือเขาไม่รู้เขาทำตัวไม่ถูก เขาสื่อสารกับผู้ใหญ่ไม่เป็น เขาเข้าหาผู้ใหญ่ไม่เป็น เขาไม่รู้จักบางครั้งกาลเทศะเขาก็ไม่รู้ เพราะมันไม่ได้มีการฝึกอบรม มันไม่ได้มีการสั่งสอนท่านผู้ชม ทักษะการเขียนอีกหน่อยมันจะหายไปแล้วท่านผู้ชม คนจะเขียนไม่เป็นอย่างที่เราบอกก็คือ AI มันจะปัดรวบไปหมดแล้วมันก็จะไม่มีการเขียนเชิงวิเคราะห์ เขียนเชิงวิพากษ์แล้วก็เขียนเชิงวิจารณ์ จะมีทักษะเนี้ยน้อยเพราะคนไม่เขียน สาเหตุที่คนไม่เขียนเพราะคนไม่อ่านท่านผู้ชม การอ่านเนี่ยสำคัญมากๆนะ เดี๋ยววันใดวันหนึ่งถ้าเราพูดเรื่องที่เราได้มีโอกาสเป็นนักเขียน เราจะพูดถึงการอ่านให้ท่านผู้ชมฟังนะว่ามันมีประโยชน์มากกับเรายังไงนะคะ แล้วทีเนี้ยกลับมาถึงกรณีของน้องแบงค์ที่มันเกิดขึ้นจนกระทั่งเขาเสียชีวิตเนี่ย เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้น มาได้ 2-3 ปีคำถามคือตำรวจอยู่ไหน ประชาชนอยู่ไหนทำไมมันไม่มีคน report นะคะ ไม่มีใครทักท้วงในสิ่งที่เขาทำว่าสิ่งที่เขาทำเนี้ยมันเกินกว่าเหตุหรือเปล่า ไม่มีใครทักท้วงว่ามันเป็นการละเมิดสิทธิมนุษยชนหรือเปล่า เพราะคนไทยแม่งไม่เคยใช้สิทธิ์ของตัวเอง แล้วไม่เคยรักษาสิทธิ์ของตัวเอง แล้วบางครั้งก็ไปละเมิดคนอื่นด้วย บางครั้งการที่เราเป็นลูกจ้าง แต่เหตุที่มันเกิดเนี่ยมันเป็นอันตรายต่อตัวเราที่เป็นลูกจ้าง เราไม่มีความจำเป็นต้องไปรับจ้างทำอย่างนั้นนะท่านผู้ชม บางครั้งเราไม่รู้ในการ protect สิทธิ์ของตัวเราเอง เช่น ให้มีคนมาให้เราอมขี้หมาอย่างเงี้ย เรามีสิทธิ์ที่จะปฏิเสธได้นะท่านผู้ชม แต่ว่าโอเคเราเข้าใจว่าน้องทำเพราะน้องอยากได้เงิน แต่ว่าไอ้คนที่จะให้เงินหรือคนที่จะจ้างเนี่ย บางทีมันก็บอกว่ามันจ้างน้องเพราะมันอยากได้เงิน น้องมันอยากได้เงินเอง แล้วเราจ้างเพราะว่าเราจะช่วยให้น้องมีเงิน แต่การที่เราจะช่วยให้น้องมีเงินได้ เราทำวิธีอื่นได้ไหมโดยที่ไม่ต้องทำเพราะก่อนที่เราจะไปจ้างเขาอย่างนั้นเนี่ย เราต้องถามตัวเราเองก่อนว่าถ้าเป็นเรา มีคนมาให้จ้างเราอมขี้หมาเนี่ย เราจะอมไหม ถ้าตัวเราเองยังไม่อมแล้วทำไมเราถึงไปจ้างให้น้องอม ถ้ามีคนมาบอกเราว่าจะเอาไฟมาลนหัวเราเนี่ย มีคนมาจ้างเราเนี่ย เราจะเอาไหม ถ้าตัวเรายังไม่รับงานแล้วทำไมเราถึงทำ อีกอย่างหนึ่งไอ้ที่ถ่ายคลิปอนาจารน้องเนี่ยมันเป็นการอนาจารมันไม่ใช่เป็นความสนุกที่สำคัญก็คือสิ่งที่ทำเนี่ย มันเป็นคลิปขยะ มันมีการหัวเราะ มันมีการบูลลี่ มันมีการเยาะเย้ย มันไม่ได้ช่วยให้ชีวิตเขาดีขึ้นที่สำคัญก็คือ ถ้าคุณทำแล้วคุณจะคิดว่ามันเป็นการช่วย แปลว่าไม่ได้คิดก่อนเลยว่าถ้ามันมีคนให้เราทำไปอมขี้อย่างเงี้ยเราจะอมไหมถ้าตัวเรายังไม่อมเราก็ไม่ควรละเมิดสิทธิ์ไปให้คนอื่นทำถ้าจะให้เรากินเหล้าหนักๆขนาดนั้น4แบน5แบน กินเบียร์มากมายขนาดนั้นถ้าให้เรากินเราจะกินไหมถ้าเราไม่กินคนอื่นก็ไม่ควรกินท่านผู้ชมหรือถ้าจะให้คนมาฉี่ใส่ขวดแล้วเอาให้เรากินฉี่ของเราเนี่ยถ้าเราไม่กินคนอื่นเขาก็ไม่ควรจะกินดังนั้นบางทีจะไปโทษคนตายก็ไม่ได้ว่าเขาทำเพราะเขาอยากได้เงินคำถามคือแล้วตัวเองคิดก่อนไหมว่าถ้าเป็นตัวเองตัวเองจะทำหรือเปล่ามันมีอันนึงที่เขาเอามาลงนะท่านผู้ชม มีเด็กคนนึงเนี่ย ทำรอยสักไว้เต็มหน้าแบบนี้นะคะอันนี้เราก๊อปมาจากเพจอีซอ แล้วเด็กคนนี้ก็มาบ่นว่า6ปีแล้วที่เขาหางานไม่ได้คำถามหนึ่งก็คือว่าก่อนที่คุณไปสักเนี่ยคุณคิดก่อนหรือเปล่าว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตในอนาคตไม่ได้คิดก่อนที่จะทำพอทำไปแล้วทุกวันนี้หางานไม่ได้แล้วจะโทษใครถูกไหมไอ Youtuber พวกนี้ก็เหมือนกันสุดท้ายมันก็ต้องไปติดคุกมันก็ต้องติดคุกในนรกนรกมันก็คือคุกนั่นเองมันเป็นนรกบนดินและสุดท้ายมันตายไปเมื่อต้องไปใช้ชีวิตไปใช้กรรมในนรกอีกเช่นเดียวกันที่ไปทำให้เขาตายอย่างทรมานแบบนั้นท่านผู้ชมดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เรากำลังจะนำเสนอในวันนี้ก็คือพ่อแม่ผู้ปกครองอย่าเลี้ยงลูกด้วยมือถือ นะเพราะว่าเด็กไม่มีวิจารณญาณในการแยกแยะว่าอันเนี้ยมันดีอันเนี้ยมันไม่ดีพ่อแม่ถ้าจะเลี้ยงลูกด้วยมือถือคุณต้องอยู่กับลูกด้วยแล้วต้องสอนลูกด้วยว่าอันนี้มันเป็นคลิปขยะมันไม่มีประโยชน์สิ่งที่มันมีประโยชน์กับเราที่เราควรจะดูคืออะไรแต่ความน่าเสียใจในปัจจุบันนี้คือพ่อแม่เองก็ไม่รู้ว่าคลิปพวกนี้มันเป็นคลิปขยะพ่อแม่บางคนก็นั่งดูด้วยเหมือนกันดังนั้นเด็กมันจะไปรู้ได้ยังไงว่าไอ้คลิปเนี้ยอันไหนมันควรจะดูอันไหนมันไม่ควรจะดูครูที่โรงเรียนก็ไม่มีเครื่องมือในการแยกแยะวิธีการสื่อสารของเด็กนะบางคนก็ไม่รู้ครูบางคนก็ยังทำ TikTok บ้าบอคอแตกเองสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นในอีก20ปีข้างหน้าก็คงจะเป็นอย่างที่เพื่อนเราเตือนไว้ก็คือพวกเราทุกคนจะต้องอดทนอยู่อย่างที่สุดกับเด็กเหล่านี้ที่เขาจะต้องโตมาเป็นผู้ใหญ่และเป็นคนที่ต้องออกนโยบายให้พวกเราต้องอยู่กับเขาท่านผู้ชมอันนี้คือสิ่งที่เราอยากจะฝากเอาไว้นะคะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะท่านผู้ชมขอให้ทุกคนรักษาสุขภาพสวัสดีนะคะ